สวัสดีครับรายการครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ วันนี้มาพบกัน ใน ยามค่ำนะครับ วันอาทิตย์ที่ 5 ตุลาคม 2568 ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 2 ทุ่มตามเวลาประเทศไทยนะครับ ครับวันนี้ก็อยากจะ ไปที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ไปติดตาม ท่านแพทองธาร ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ของเรานะครับ ซึ่ง ได้เดินทางไปเยี่ยมพี่น้องประชาชนที่ประสบ ภัยน้ำท่วมที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ แม้ว่าท่านจะไม่ได้ลงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้ว แต่ก็ยังมีความ เป็นห่วงพี่น้องประชาชน เราก็จะไปดูใน Twitter กันสักนิดหนึ่งนะครับ วันนี้ถ้าท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ ผมอยากให้ ทดสอบระบบเสียงกันสักนิดนะครับ วันนี้ผม ใช้ไมค์ตัวใหม่นิดนึงเป็นไวเลสนะครับ ไม่ทราบว่าเสียงชัดเจน ดีมากน้อยขนาดไหน ช่วยบอกผมด้วยนะครับ ข้อมูลที่ผมจะนำมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนี่มาจาก Twitter เลยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็จะไล่เรียง กัน จากเป็นอันดับ ท็อปสุดนะครับ ไปจน กระทั่งดูข่าวทั้งหมดเราไปดูเลยครับว่า ท่านนายกอุ๊งอิ๊งนะฮะเรียกติดนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ย เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ แต่จริงๆเนี่ยผม เท่าที่ได้วิเคราะห์และก็สัมผัสดูเนี่ยครับ นายก สาย ตระกูลชินวัตรเนี่ยจะมี DNA นะครับ ประชาชนอยู่ในหัวใจ แล้วก็เป็น มีความ ภาษาฝรั่งเรียก empathy นะครับ มีความเห็นอกเห็นใจ กับพี่น้องประชาชนนะครับ มีความใกล้ชิด กับประชาชนนี่คือสไตล์ของ นักการเมืองนะครับท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วเช็คเสียงหน่อยเคลียร์ ดีมากน้อยขนาดไหนนะครับผมต้องการ คุณเลิศฤทธิ์สวัสดีครับ คุณ True Power เช็คผมหน่อยเสียงดีไหมเสียงดีไหมครับ พิมพ์บอกผมด้วยนะครับ ครับผมขอเริ่มเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ อันนี้เป็น Twitter จากนายกไม่ใช่นายกดิอดีตรัฐมนตรี ผู้ รัฐมนตรีช่วยกระทรวงครับ กระทรวงศึกษาธิการ ท่าน เรียกสสหญิงเนี่ยนะ บอกว่าวันนี้หญิงมีโอกาสติดตามคุณแพทองธาร ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ตรวจสอบความเสียหายจากสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดอุตรดิตถ์ โดยเฉพาะพื้นที่ตำบล ป่าคายอำเภอทองแสนขันและอำเภอตรอนนะครับ ซึ่งได้ผลกระทบรุนแรงอย่างต่อเนื่อง อำเภอตรอนอำเภอทองแสนขันอำเภอตรอนก็อยู่ห่างจาก คืออุตรดิตถ์เนี่ยจะเป็นภาคเหนือตอนบนเนาะ แล้วก็จะมีเขื่อนสิริกิติ์อยู่นะครับ ติดกับจังหวัดแพร่แล้วก็ ติดกับประเทศลาวด้วยนะครับบางส่วนนะครับ มาดูภาพหน่อยนะครับแหม น่ารักนะท่านเป็น ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีแต่ก็น่ารักอ่ะ มีความเห็นอกเห็นใจพี่น้องประชาชนนะครับ ให้เราเปรียบเทียบดูได้เลยนะ การแสดงออก การใกล้ชิดกับประชาชนเนี่ย โอเคนะครับแล้วก็วันนี้ก็น่าสนใจนะ อันนี้จาก ท่านอดีตรัฐมนตรีจิราพรสินธุไพรนะครับ โครงการ ODOS Summer Camp ก็คือ ส่งนักเรียนไปเรียนต่างประเทศช่วง Summer Camp วันนี้ก็ได้เดินทางไปแล้วนะครับที่ไปที่ ฟินแลนด์กับที่ ประเทศอังกฤษนะครับ ระยะเวลา 6 เดือนนี่เป็นโอกาสที่ดีมาก อันนี้ก็เป็น เวอร์ชั่น 2 นะครับเวอร์ชั่น 2 ที่มาจากโครงการ1ทุน1อำเภอ1ทุน1อำเภอเนี้ยส่งไปเรียนแบบระยะยาวเลย จบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ODOS เนี่ยก็เป็นนโยบายที่มาต่อยอด เรียกว่าเป็นเวอร์ชัน2นะครับก็คือ ส่งไปเรียน ซัมเมอร์นะครับสั้นๆไปได้ประสบการณ์ครับได้ประสบการณ์ ส่งไปเรียน ผมซัมเมอร์นะครับสั้นๆไปได้ประสบการณ์ครับ โอเคไปต่อนะครับ อันนี้คุณพายุ คนไม่มาถามถึงไม่ได้อย่าเอาน้ำท่วมมาโจมตีนายก เตรียมลงพื้นที่คุณพายุนี่อยู่พรรคเพื่อไทยนะ เป็น ผมไม่แน่ใจว่าเป็นผู้ช่วยสสน่าจะเป็นรองโฆษกพรรคด้วยนะครับ เห็นอยู่กับ คุณหมอศรียาดานะครับทันตแพทย์ศรียาดา แล้วก็เรื่องเล่าเช้านี้ เรื่องเล่าเช้านี้ แพทองธารเตรียมโชว์วิสัยทัศน์ยกเครื่องเพื่อไทยยกเครื่องประเทศไทยเปิดตัว ว่าที่ผู้สมัครสสเตรียมสู้ศึกเลือกตั้ง โฆษกเพื่อไทยลั่นที่ผ่านมาไม่ปฏิเสธคำวิจารณ์ ก็ เนี่ยคือ DNA ของ พรรคเพื่อไทยเนี่ย พรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็น ต้องยอมรับว่าเป็นอะไรที่ฟื้นตัวเร็วนะครับ เรียกว่าพอถึง ฟื้นตัวคือโดนมาเยอะโดนมาตั้งแต่ เป็นจะเป็น20 ปีนะครับโดนยุบพรรคตัดสิทธิ์ยุบพรรคตัดสิทธิ์ แต่ก็ฟื้นตัวเร็วแล้วก็เตรียมเข้าสู่สนามต่อนะครับ เหมือนนักมวยที่โดนน็อก อาจจะโดนน็อกมาแล้วก็ พักฟื้นเสร็จแล้วก็ซ้อมต่อเลย เรียกว่า มีพลัง ในการฟื้นตัวเร็วนะครับแล้วก็ ดูท่าทางของท่านเนี่ยขนาดคุณพ่อติดคุกอยู่ ก็กำลังใจดีนะครับ คืออาจจะ อะไรเขาเรียกอะไรนะภาษา โบราณน่าชื่นอกตรมแต่ว่ามีความเข้มแข็งนะ เดินหน้าต่อนะครับ เดินหน้าต่อเพื่อ เศรษฐกิจประชาธิปไตย นะครับผม ไปต่อกันนะครับ อันนี้จากเรื่องเล่าเช้านี้ มาดูตรงนี้หน่อย The Standard ครับแม่ หน้าตาสดใสนะ หน้าตาสดใสครับนี่ The Standard นี่ถ่ายกับพี่น้องประชาชนนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้คนวัยผมนี่แหละ53จนถึงผู้สูงอายุนะครับ ลูกหลานก็คงไปทำงานกันหมดนะ นี่ครับก็ใกล้ชิดประชาชน ท่านสมศักดิ์เทพสุทินก็ลงพื้นที่ด้วยนะครับ ดูแล้วก็อบอุ่นดี นะครับดูแล้วอบอุ่นดีมากๆเลย The Standard ครับ ทุกคนก็ให้กำลังใจเนี่ยคือกำลังใจครับ ด้านหลังก็จะเป็นสสรวีเล็กอุทัยนะครับแล้วก็จากจังหวัดอุตรดิตถ์นะ แล้วก็สสเจเด็กนะครับจากพิษณุโลก ดร.หญิงตอนนี้ท่านก็ลาออกจากสสก่อนเนาะตอนนี้ก็ไม่ได้เป็นสสก็ทำงานให้พรรคนะครับ นี่ครับอุ๊งอิ๊งนำทีมเพื่อไทยลุยอุตรดิตถ์ช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม นี่ครับดูภาพนะให้ภาพเล่าเรื่องเลย ก็แจกถุงยังชีพทุกคนก็ที่มาถึงแม้ประสบภัยแต่ว่านี่คือกำลังใจครับ อดีตผู้นำประเทศไปเยี่ยมนะ มีน้ำมันพืชมี ปลากระป๋องนะครับมี น้ำเต้าหู้ดีน่าไป ทุกคนก็ดีใจนะ มันเป็น ความอบอุ่นหัวใจอย่างหนึ่งนะครับนี่ เป็นน้ำใจอ่ะ มันเป็นน้ำใจ ที่ จากอดีต นายกรัฐมนตรีและพรรคเพื่อไทยนะครับ ที่สสเพื่อไทยภาคเหนือตอนบนนะ มาช่วยกันนะครับ มันก็เป็นกำลังใจนะ เดี๋ยวทางรัฐบาลเขาก็เตรียมตัว ที่จะเยียวยานะครับเยียวยา มันเป็นความสุขอย่างหนึ่งที่เห็นนะครับเนี่ย ดูภาพ คือ มันก็เป็นความประทับใจนะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้กำลังใจนะครับให้กำลังใจ คือเรียกว่าก็เห็นอกเห็นใจ นายกอุ๊งอิ๊งนายกแพทองธารนะครับ ท่านสมศักดิ์เทพสุทินก็ไปด้วยนะครับ เราเรียกว่าอยู่เคียงข้างกัน อันนี้อดีตรัฐมนตรีสองท่านเลยนะครับ อนุศักดิ์เพชรอุทัย โมโนนิวส์ก็เหมือนกันครับ มาดูภาพนี้หน่อยดีกว่า จากคุณนพเก้า ช่วงที่คุณแพทองธารลงพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ที่วังปรากฏอำเภอทองแสนขัน เหมือนว่าจะมีชาวบ้านคาดเป็นว่าผู้ชุมนุมเดินประกบและอธิบายสามารถชี้ได้ว่าบ้านแต่ละหลังเป็นอย่างไรโดนหนักขนาดไหน การลงพื้นที่และได้คนรีแคปแบบนี้ ยิ่งเป็นคนที่อยู่ตรงนั้นมา นานยิ่งดีช่วยให้เห็นภาพชัด แนะนำให้ไปทำการบ้านต่อคุณไม่มีทาง ทราบสภาพกว้างครบภายในลงพื้นที่ครั้งเดียวต่อ 2-3 ครั้งก็ยังไม่รู้ ในคลิปจะเห็นคุณสมศักดิ์เทพสุทินเดินประกบไม่ห่างในทางการเมืองก็คือ สยบข่าวลือ ก็ยังอยู่เพื่อไทยยังไม่ได้ไปไหนครับก็ จริงๆแล้วผมว่าในส่วนของ ต่อภาคเหนือ ตอนล่างเนี่ย ระบบน้ำเนี่ยมันต้องแก้ไขทั้งระบบเลยนะครับ ก็ตั้งแต่น่านแพร่อุตรดิตถ์ สุโขทัยพิษณุโลกเนี่ย จะน้ำท่วมทุกปีนะครับเพราะว่าไม่มีเขื่อนนะ อันนี้จะต้องใช้ งบประมาณอีกมหาศาลเลยเอาเราไปดู ในคลิปกันก่อนนะครับ
มาปุ๊บเดียวไปหมดเลย
นายกสั่งมา
สวัสดีจ้ะ ยืนดีๆยืนดีๆ
<laughs> อ๋อเดี๋ยวนะครับผมต้องปรับจอใหญ่หน่อย
เพราะถนนใหญ่มันยังท่วมข้างในมันท่วม ย้ายนะขาดเหลืออะไรเดี๋ยวค่อยมาเก็บตกทีหลังนะ
พอเราไม่ไหวเราก็ ที่สามหมู่บ้านไม่มีคนหายแต่ก็ตาย
แต่ละอย่าง
แต่ว่าเพียงแต่ว่ามันไม่เหลืออะไรจริงๆสภาพ
แววตาก็ยังสงสารชาวบ้านเห็นอกเห็นใจเนาะ
เพราะว่า น้ำมันพัดไปหมดเลยค่ะท่านนายก
อนุญาตนะครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า โอ้หนักเลยเนาะ
หนักเลยเนาะ
ที่ทุกคนอยู่บ้านนี้หมดเลยนะคะ ไม่ได้ค่ะอันนี้มาล้าง ช่วยกัน แล้วในบ้านเป็นไงบ้าง ไม่เหลืออะไรไม่เหลือ
ไม่เหลือ
ไล่ออก
คือเหลือแต่ตัวบ้านนะคะท่านนายก ไม่เหลืออะไร
เราก็ยังเรียกนายกอยู่เนาะ จริงๆถ้า อำนาจยังอยู่ในมือของนายกแพทองธาร สั่งเยียวยาแล้วบ้านละเท่าไหร่ครอบครัวละเท่าไหร่นะครับ
แบบ จริงตอนแรกมันมีหนักกว่านี้ที่จะตากครับแต่ท่านนายกไปจังหวัดอื่นด้วยก็เลยมาดูใกล้ๆใกล้ก่อน เพราะตรงนั้นก็หนักมากครับพังเป็นแถบๆเดี๋ยวผมค่อยๆเก็บตกครับ
ไม่เป็นไรครับ
ได้ค่ะ
ได้
เพราะว่า
เป็นที่นะเป็นที่
คืนวันที่29ค่ะท่านนายก
ระดมมาช่วยกัน
ปริมาณฝนตก220 มิล แล้วก็ข้างหลังก็เขาสไลด์
เรายังรักท่านอยู่ในหัวใจเหมือนเดิมไหม
รูปนี้ก็น่ารักนะครับ ภาพนี้เป็นภาพที่นั่งพับเพียบ
ท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขก็มา
แล้วก็ใกล้ชิดประชาชน
ท่าน รัฐมนตรีวันนี้ท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับคนที่ผลักดันสวัสดิการต่างๆของพี่น้องอสม ท่านมาด้วยครับท่านอดีตรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทิน ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านดร.หญิงนะครับ
ครับนั่นก็ เป็นคลิปนะครับนี่มาดูตรงนี้ดีกว่า มาดูผมชอบผมประทับใจภาพนี้มาก นั่งคุกเข่าเหมือนกับนั่งไหว้พระเลย อยู่กับประชาชนนะครับ ไม่ว่าจะตำแหน่งใหญ่โตขนาดไหน นะครับ ก็ไม่ใหญ่กว่าประชาชนนะ นายกที่มาจากการเลือกตั้ง ก็จะเห็นความอ่อนน้อมถ่อมตน กับพี่น้องประชาชนนะครับ เป็นอะไรที่น่ารักมากนะครับ The Standard แพทองธารลงพื้นที่ช่วยน้ำท่วมย้ำเพื่อไทยให้ความสำคัญ ประชาชนก่อนการเมือง นี่ครับดูภาพนะครับให้ภาพเล่าเรื่องให้ภาพเล่าเรื่อง ให้ภาพเล่าเรื่องครับ ไทยรัฐนะครับอิงนำทีมเพื่อไทยลุยน้ำท่วมอุตรดิตถ์ เป็นกำลังใจ ภาพนี้น่าจะเป็นภาพเก่าที่เชียงรายนะ เนี่ยภาพเนี่ย เป็นภาพที่ คือรู้เลยว่าสงสารประชาชนนะ อันนี้เรื่องเล่าเช้านี้นะครับ PPTV ครับนำทีมเพื่อไทยลงที่อุตรดิตถ์ช่วยเหลือน้ำท่วม ภาพนี้ก็น่ารัก
ในความรัก ไม่ต้องกลัวจะเปลี่ยนไป รักของเรา
ไม่รู้ท่านนายกอนุทินไปยังนะ ก็ยังไม่เห็นข่าวนะครับยังไม่เห็นข่าวท่านเท่าไหร่ ดูล่าสุดสิ ไม่เป็นไรครับก็ใครไปก็ได้ช่วยเหลือประชาชนนะครับ แต่ท่านอนุทินต้อง เยียวยาเร็วๆเยียวยาเร็วๆนะครับ มาดูภาพนี้
ร้องไห้ขอเพียงมีใคร
ผมชอบเพลงนี้มากเลย
ในยามที่ท้อแท้ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย
คอยห่วงใย
ในยามที่ชีวิตหม่นหมองร้องไห้ขอเพียงมีใคร
ชีวิต คนมองร้องไห้ ขอเพียง ใจ
ปลอบใจ
ตอบใจ
สักคน
พ่อก็ยังติดคุกเลยครับ
ในวันที่โลกร้างความหวังให้ว่า
ยอดมาก
มันขาดมันหายใครจะช่วยเติม เพิ่มพลังใจ
เพื่อพลัง ใจ
ให้ฉัน
ให้ฉันได้
ได้เริ่มต่อสู้อีกครั้ง
ต่อสู้
บน
บน
หนทางไกล
ทางไป
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทาน ให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝน บนฟ้าฟ้าไกล
ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งกราน
ก็เป็นกำลังใจให้ นายกอุ๊งนะครับ ให้อดีตรัฐมนตรีทุกท่าน ให้สสเพื่อไทยทุกท่านให้ประชาชนทุกท่าน ให้ท่านทักษิณนะครับโอ้โหนี่ขนาดคลอดติดคุกนะ โอ้โหกำลังใจดีเยี่ยมนะฮะเนี่ยเขาเรียก resilient นะครับ ก็คือฟื้นตัวได้อย่างเร็ว มากๆเลย แล้วมีความทรหดอดทน จริงๆเลยนะครับ คุณอนุทินลงพื้นที่และยัง ท่านก็น่าจะลงแล้วนะอ๋อลงอุดรเหรอ ไม่เป็นไรครับช่วยกันทำงานนะช่วยกันทำงาน ช่วยกันทำงาน นายกอนุทินไป อุดรนะครับวันนี้ท่านขับเครื่องบิน โครงการหัวใจติดปีก นะครับบินด่วนไปรับมอบหัวใจจากผู้บริจาคกว่า28ส่งต่อที่กรุงเทพนะครับ ก็กรมประชาสัมพันธ์ครับนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่หัวใจติดปีกอีกครั้งที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ นำแพทย์จากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เดินทางมารับหัวใจจากผู้ป่วยที่โรงพยาบาลอุดรธานีนะครับ ก็ต่างคนก็ต่างช่วยกันนะก็ดูแลประชาชนกันครับ เอาละครับก็ รายการครับก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ก่อนครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตาม ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับพรุ่งนี้ ผมจะไปที่ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แต่เช้าเลยนะครับครบรอบ 6 ตุลา 2519 49 ปีครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ